อ่า อ่าขึ้นมา อ่ามามานี่เข้ามาครับ อ่า อ่า
น้องโยกลุกมา
มามา
มาตามพ่อมา
อ่านี่แหละเอาอ่าแม่สายพินมาหาลูกชายนะครับผม ตอนนี้นะครับโอ้สวัสดีครับ
แล้วสวัสดีค่ะสวัสดี
โอ้ไม่รู้ว่ามานะนี่ ไม่รู้ว่ามา
ฮะ
ไม่รู้ว่ามาไม่เห็นโทรมาก็เลย
คุณแม่มาต้องสามสี่คืนแล้ว
จะรีบกลับ อ๋อครับผม
แล้วทุกทีจะเย็นใช่ไหม จะจะจะเย็นบ่ายทรงบ่าย
ครับ ก็คือวันนี้ไอ เอฟ ซี เขามาที่บ้านนะก็เลยรีบกลับ
โอ้เหรอเหรอเหรอ
ครับผม
เอาไม่โอ้ไป
อ้าว เปิดท้ายแล้วเปิดท้ายให้คุณแม่ขึ้นไปหาลูกชายหน่อย
ขายก็พอ โอ้ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
ได้ได้เดี๋ยวน้องปาล์มพาขึ้นไปครับ
โอ้ โอ้คุณแม่
น้องหยกมาดิบ่
น้องหยกมาน้องหยก
อ่าลงมาลูกลงมาเร็ว อ่าลงมาลงมาเร็ว ได้ได้เดี๋ยวปาล์มพาคุณแม่ขึ้นไปถ่ายรูปเลยเร็ว
อ่าไมโครเมื่อกี้เพิ่งขึ้นเสร็จครับเสร็จแล้วก็ออกมา สวัสดีจ้า
อ้าวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ไป น้องหยกไป ขึ้นไปลูกไป ปามรับน้องเนื้อปามนี่ ง่าช่วยด้วยง่า เอเอเอไม่มนจุกาลกงเนื้อ กอบเต้เลยล่ะซอยจู กอบเต้ทุ
ได้เจอกันนะลูกนะสามสามวัน
อ่ะพี่จีพี่จีช่วยหน่อยจับด้วยเนาะจับ อ่า อ่าขึ้นมา อ่าเร็วมามานี่เข้ามาครับ อ่า อ่า
น้องโยกลุกมา
มามา
มาตามพ่อมา
อ่านี่แหละเอา อ่า คุณแม่สายพินก็มานะครับก็เราก็รีบกลับ เพราะว่ามี เอฟ ซี มาที่บ้านนะครับผมอ่ากอดลูกชายเลยครับกอดเลย อ่า ไฟนาจีก็ยิงถ่ายรูปจีรออยู่ เอานิ่ง
คิดถึงคิดถึงนะลูกเนาะ
อ่า
อืม
เอาหันหน้ามาครับหันหน้าออกมาจากตรงนี้เออไปถอยถอยถอยไปข้างหลังตรงกลางเลยครับอ่า อ่า
ไม่ไม่ได้โทรศัพท์มาแล้วเนี่ย
อ่ะ ถอยไปตรงช้างอีกนิดนึงนะครับอ่า
เดี๋ยวมึงจะ
อ่านี่เอาน้องเข้าไป
นี่นี่นี่ข้างป่า
อ่า อ่าโอเคครับวันนี้ก็ดีใจมากครับ จีเข้าไปด้วยลูกไป ไม่นั่นเป็นไรเข้าไปเลยเอา
มากับเพื่อนนี่
อ่ะก็
กับแม่ก็ได้
เออ อ่าวันนี้ก็คุณแม่สายพินมาให้กำลังใจลูกชายนะครับก็ ขึ้นมาที่บนรถเลยครับหนึ่งเดียวในโลกครับผมตอนนี้ พี่มงคลเออถอยโปรเออเอา ขอให้มีความสุขมากๆครับในวันปีใหม่ไทยนะครับที่มาเยี่ยมลูกชายวันนี้นะครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าสุขภาพแข็งแรงกับน้องหยกนะเอา
ขอบคุณค่ะ
อ่าคุณแม่กับลูกสาวนะครับมาให้กำลังใจนะครับผม
อืม
อ่าโอเคครับอ่า มงคลเออเอา อ่าครับผม
อืมชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจจัง อืมโอ้ย เกือบไม่ทันนะลูกเนาะ
ได้กดมงคลด้วยครับกดแพลงงามด้วยครับผม
เออเกือบไม่ทันจริงๆแล้วลูกเนาะ
อ่า
อ่ะ
จังหวะดีครับอ่า
โอเค
อ่ะกดเร็ว กดมงคลก่อนเอา
โอ้ย
กดเลยลูกกดเลยเออกดเออเออเอา
โอ้ ย หายใจแรงนะลูกเนาะ
เป็นไงเรียนเป็นไงเก่งไหมเรียนดีไหมเรียนเรียนถึงไหนแล้ว
ก็ดีค่ะ
อ่าโอเคโอเคเนาะอ่า ครับวันนี้นะครับผมคุณแม่สายพินนะครับก็มาให้กำลังใจลูกชายนะครับหลังจากแห่เสร็จนะครับวันนี้ อ่าก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับคุณแม่ก็มอบคะแนนให้ สองพัน นะครับบอกว่าวันเกิดไม่ได้ไปร่วมครับผมก็ไปซื้ออาหารช้างนะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับผม ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมนะครับ
ค่ะ
ครับผมคุณแม่อยู่บึงสามพันนะครับใกล้ๆครับบ้านเกิดคุณแม่นะครับ อ่าเมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์ครับผมวันนี้ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อ่าอ้าว
มา
น้องหยกมาให้กำลังใจ อ่าทีมงานกดไลค์เร็วข้างบนน่ะ เอออ่ากดไลค์นะครับ
ครับ
สุดยอดครับผม โอเคครับมา
อ่า